กราบเติมหนึ่งเออกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะ ก็วันนี้ฮะ อยู่ผมกันอีกแล้วฮะโนหนึ่งแห่งการยิงปลาก็ วันนี้มาต่อกันเลยดีกว่าฮะกับงบ สองพัน นะจ๊ะ ไปลุย เออเมื่อวานเราตบไอ้นี่ไป โอ้โห เสียงรบกวนต้องขออภัยด้วย อืม <laughs> เมื่อวานเราตบไอ้ fishinggod ไป ซึ่ง โอ้โห ถือว่า เบิ่มเบิ่มอืม แบบรางวัลนี่เบิ่มเบิ่มเลย ไป ก็นี้ลุยกันเนี่ย เออปืนสิบเลย เข้มเข้มพร้อม ดุกดิกดุกดิก เปิดปลาทองก่อนเลยฮะ มาไม่ดี
อายุเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
กลัวเหลือเกินว่าวันนี้จะไม่มาแต่มาสอง สวยครับ วันนี้กะเก่งไม่เยอะ อืม เก่งไม่เยอะเนี่ยออกเกมได้แล้วเนี่ย จริงๆ <laughs> ออกเกมได้แล้วเนี่ย
คู่ควร
เฮ้ย ใครมันยิงได้วะ เห็นครับ จุดแรกอาจจะฟุก อืม เจ๋ง เจ๋งเลย หายไปเลยฮะ เฮ้ย ได้อยู่ ปลาม่วงฮะ ตอนนี้คือปลาม่วงฮะ เราเล็งปลาม่วงเลย ปลาม่วงมา
เจ้าคู่ควร
เฮ้ย มึง โอ้โห สองไม้นี่ต่อกันเลยเหรอ เข้มปาด โอ้ เข้มจัส เข้มจัดจัส นี่นี่ปลาม่วงปลาม่วง อันนี้เข้มกว่า
อายุเตอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
หรือว่าโอริโอนี่ นี่ล่ะ ไม่ได้ กูไม่ได้ปลาม่วง
ความไร้สติ
ไม่ได้ปลาม่วง
องค์ราชา
และไม่ได้ปลาม่วง โอ้ my god my god
ความไร้สติ
my god
องค์ราชา
ยี่สิบป่ะท่านผู้ชมคิดว่ายี่สิบแม่งมาป่ะ
หยุดนะ
นี่ไง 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 เข้มเข้มเลยดีกว่า ซองเกลือฮะ แพ็คเกลือฮะ สามสองหนึ่งครับ แพ็คกลางครับ นี่ฮะ ไม่แย่ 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 ไม่แย่เว้ย เปลี่ยนเฟสเหรอ ให้ตายเหอะ เจ้าเปลี่ยนเฟสอย่างนั้นเหรอ ข้าจะรอเจ้าแล้วกัน ระหว่างรอกดไลค์ไปไม่ตัดขี้เกียจตัด ขี้เกียจกดตัดเข้าใจไหมยิงก็ได้อะ อืม ถามว่ารอไปทำไม คือมันเล่นไม่ได้ท่านผู้ชมจริงอืมมันเล่นได้คือแบบเนี้ยตอด ตอด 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 ตอดตอด
หยุดนะ
ตอด เนี่ย ถ้าถ้ามาก็คือโอเคป่ะเออ แต่มันมีตัวที่มันไม่มาด้วยไงท่านผู้ชมเข้าใจไหมก็เลยจะเล่นไม่ได้ มันจะเล่นไม่ได้ เข้าใจบอ
หยุดนะ
โชว์ เห็นไหมก็คือแบบ มันไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ <laughs> นะ เล่นกันต่อครับ โบโบ เทคนิคการยิงมังกร ยิงยังไงไม่ให้แตก ยิงยังไงไม่แตกยิงอย่างนี้ โหมังกรก็แบบล่อตาล่อใจจัด
ความไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
ว้าว ว้าว ถามจริง แล้วก็ไม่มาอีกเลยฮะเจ๋งสุดปะเลิกดีกว่าว่าพอดีกว่า เอออยู่นานไม่ได้ฮะเกมนี้อยู่นานไม่ได้ฮะเดี๋ยวเจ๊งฮะเออก็ ลากันก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดซับกันนะครับบ๊ายบายครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.